มีฝรั่งมาถามอาตมาว่าถ้าสอนให้ผมรู้จักโรคหน้าซะก่อนชาติก่อนซะก่อนผมจะยอมนับถือาศาสนาพุทธอาตมาก็เลยบอกว่าไม่ต้องถือาศาสนาพุทธก็ได้แต่คุณจะรู้ได้ว่าชาติหน้าชาติก่อนมีอย่างไรนั้นมันเป็นอีกเรื่องหนึ่งแต่ฉันขอถามก่อนได้ไหมเมื่อวานนี้มีไหม ถามฝรั่งว่า yesterday have or no have เมื่อวานนี้มีหรือไม่มีฝรั่งบอกว่า have มีมีมีมอารตมาก็ถามต่อไปวันไหนละเมื่อวานมันผ่านมาแล้วเขาบอก past already มันผ่านมาแล้วทีนี้อารตมาก็ถามไปอีกว่าพรุ่งนี้มีไหม t h m o r b o l o แห or no have ฝรั่งบอกชั่ว e x e c a t y t h m o r b o have แน่นอนพรุ่งนี้มีอาตมาก็ถามต่อว่าไหนล่ะพรุ่งนี้เอามาวางไว้ตรงนี้ได้ไหมมันยังไม่ถึงกระบอกเมื่อมันยังไม่ถึงแล้วจะเชื่ออย่างไรว่ามันมีทุเดยบอกวันเนี้ยวันเนี้ยคือพรุ่งนี้ของเมื่อวานเพราะฉะนั้นไม่ต้องคิดไกลถึงชาติก่อนไม่ต้องคิดไกลถึงชาติหน้าเอาแค่เมื่อวานนี้กับพรุ่งนี้เราก็ไม่สามารถจะ เห็นได้แต่ก็มั่นใจว่ามันมีเชื่อว่าชาติก่อนมีชาติหน้ามีบาปมีบุญมีนรกมีสวรรค์มีปลอดภัยพระพุทธเจ้าท่านตีราคาว่าผู้ใดเชื่อว่าบาปมีบุญมีสวรรค์มีนรกมีชาติก่อนชาติหน้ามีกรรมดีกรรมชั่วมีแน่ให้พ้นบุคคลนั้นทำบาป ก็ทําไม่ได้มากเพราะหวาดหวั่นอันตรายจากกรรมบาพบุคคลนั้นแม้เขาจะทําดีเพียงเล็กน้อยเขาก็ปลาบปลื้มใจและจะเป็นผลประดับประดาจิตใจเขาให้พอใจในความดีไปเรื่อยๆบางคนเขาทําบุญได้มากนะแต่เขาไม่เชื่อว่าชาติหน้ามีบาปมีบุญมีเขาทําเอาหน้าเฉยๆพูดแทนเขาเอาเงินมาไปทีละสิบล้านมหาซื้อเสียง เขาไม่ได้วังเอาชาติหน้าดอกเขาบอกมันไม่มีแต่บุคคลเช่นนั้นทำบาปก็ได้ร้อยเปอร์เซนมีเวลาเมื่อไหร่ก็ต้องทำด้วยเหตุน,นี้ท่านจึงตรัสไว้ในภาละบัณฑิตสูตรอุปริปปนาตมัชฌิมนิกายไปเปิดพระธรวิดกเล่มที่สิบสี่ตอนกลางๆหาได้ง่ายภาละบัณฑิตสูตร ขอเล่าให้ฟังนิดหนึ่งเป็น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 สตักเจอร์เป็นโครงสร้างเอาละเอียดไม่ได้เวลาไม่มีดูก่อนพิสูจน์ทั้งหลายเปรียบเหมือนมหาสมุทรอันกว้างใหญ่ไพศาลมีบ่วงกลมๆอันหนึ่งลอยอยู่ในมหาสมุทรตลอดวันตลอดคืนถูกคลื่นซัดสาด,ดไปตามกระแสแห่งแรงลม มีเต่าตาบอดตัวหนึ่งอยู่ในมหาสมุทรร้อยปีโผล่หัวขึ้นมาครั้งหนึ่งร้อยปีนะไม่ใช่เอามาทุกวันส่วนบ่วงนั้นก็มีอันเดียวซัดไปซัดมาตามขึ้นจะมีโอกาสไหมที่เต่าตาบอดร้อยปีโผล่หัวขึ้นมาจะเอาหัวสวมเข้าในบ่วงนั้นได้ภิกษุทั้งหลายกล่าวว่ามันแทบจะมีไม่มีโอกาสเลย เป็นไปได้ยากมากแลวพระพุทธเจ้าของเราก็เลยกล่าวว่าดูกรอนภสษทธทั้งหลายในวัฏสงสารนี้การที่สัตว์ทั้งหลายจะได้เกิดมาเป็นมนุษย์ได้นั้นนะยากยิ่งกว่าสัตว์เต่าตาบอดตัวนี้ร้อยปีจึงโผล่หัวขึ้นมาสวมเข้าถูกบ่วงอย่างเหมาะเหม็งพอดีเนี่ยโดยบังเอิญเนี่ยยังจะเป็นไปได้ง่ายกว่าการที่ คนทั้งหลายได้เกิดมาเป็นมนุษย์เนี่ยดูก่อนพิสุททั้งหลายแต่มนุษย์เหล่านั้นเมื่อเกิดมาแล้วบางคนก็มาก่อกรรมทำเข้นก่อเวรสร้างกรรมทำบาปด้วยกายวาจาใจเขาเป็นคนผ่านผ่านไม่ได้แปลว่านักเลงนะพาโลนั้นแปลว่าอ่อนอันทะพาโลก็แปลว่าทั้งมืดมนอนตรการทั้งอ่อนแอด้วยสติปัญญา ก็เลยรวมเรียกว่าอันธาพาลภาษาบาลีนั่นนะ่ะอันธาพาลนั่นนะนะ่ะพวกเราก็เข้าใจว่านักเรงไปหาตีชาวบ้านไปหาผานชาวเมืองคนไหนก็ตามโง่สรุปเอาเองว่าบาปไม่มีบุญไม่มีนรกไม่มีสวรรค์ไม่มีชาตินี้ชาติหน้าไม่มีตายแล้วขอแลว้วอีเมลคอยไปเห็นเขียนจดหมายมาจากเทอไสั่นนั่นสรุปได้ว่าอันธาพาลคนโง่แล้วก็อ่อนเอทางสติป,ปัญญามืดมน